สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริบอยู่ที่ BTS พญาไทค่ะ เดี๋ยวเราจะไป แอร์พอร์ตลิงก์กันนะคะ เพื่อที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ BTS พญาไทนะคะ เป็น BTS สถานีเชื่อมต่อ แอร์พอร์ต เรล ลิงก์ ค่ะ ตรงด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านนี้เพื่อทำการ ซื้อตั๋วนะคะ แล้วก็ไปสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ หากเพื่อนๆขึ้นรถเมล์นะคะ หรือว่ารถไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ก็ให้มาลงที่พญาไทนะคะ หรือว่าป้ายหยุดรถพญาไทนะคะ เดี๋ยวลิศจะพาเพื่อนๆลงลิฟต์ค่ะ ลิฟต์มาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวงานโอท็อปที่สนามบินสุวรรณภูมิกันนะคะ สำหรับสูงวัยนะคะ เวลาเที่ยวก็มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องใช้ลิฟต์นะคะ ชั้น2ค่ะเพื่อนๆ ลิฟต์บางสถานีนะคะ อย่าง MRT เนี่ยเขาจะเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เวลาเพื่อนๆขึ้นอย่ายืนพิงประตูนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าฝั่งที่เราพิงเนี่ยจะเป็นทางออกหรือเปล่านะคะ ประตูอาจจะเปิดแล้วเราหงายหลังไปได้นะคะ พอออกมาเราจะเห็นทางนะคะ เราจะเห็น ทางเชื่อมนะคะ เราก็เดินมาทางนั้น เผื่อเพื่อนๆลงไปทางนู้นนะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่เหมือนกัน ก็สังเกตนะคะ ที่ป้ายบอกทางไป Airport Rail Link ค่ะ ตั๋วนะคะ เป็นแผ่นการ์ดแบบนี้นะคะ พลาสติกแบบนี้เหมือน ATM นะคะ ตอนเวลาขาเข้าเนี่ย เราแตะด้านบนนะคะ แล้วก็ประตูเปิดเราเก็บไว้ พอขาออก ขาเข้าแตะตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าขาออกเนี่ย เราเสียบเข้าไปค่ะ เพื่อคืนนะคะ แล้วเราไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะ ออกเลย พอออกเสร็จทางออกที่5เลี้ยวขวามานะคะ มีของกินด้วยอ่ะ ติ่มซำ หัวเส้งหงติ่มซำนะคะ ละเลียดหาของกินบน แอร์พอร์ต เรล ลิงก์ เผื่อท่านไหนรีบด่วนนะคะ แล้วแบบ หิวอย่างเงี้ยยังไม่ทันจะกินอะไรแล้ว ซื้อไปได้นะคะ ซื้อไประหว่างรอรถหรืออะไรเงี้ย เราก็ทานก่อน ชานะคะ วาฟเฟิล เดินเร็วไปไหม มากับลิฟต์นี้ก็คือจะละเลียดนะคะ ระหว่างทางนะ ลามูค่ะ ชาเขียวอ่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะคะ ลิศออกจากบ้านมานี่ก็เป็นวันนี้เป็นวันที่15ค่ะ หอมจัง ร้านน้ำเยอะจังเลยค่ะ ร้านชาร้านน้ำนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 15 กรกฎาคม พศ 2567 ค่ะ เวลาตอนนี้ก็ 10:28 น.นะคะ ตรงนี้มีโรงแรมด้วยอ่ะ นี่เพื่อนๆมีโรงแรมนะคะ อยู่ใกล้ไอ้นี่เลย แอร์พอร์ตลิงก์ ดูของกินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงมาค่ะ เขาจะเขียนไว้ว่าทางเข้าค่ะเพื่อนๆ นี่ลิศไม่ได้มาแบบหลายปีมากนะคะ สุวรรณภูมินี่ก็ไม่ได้ไปหลายปีมากเหมือนกัน แต่เป็นเส้นทางที่ไปง่ายมากๆ คือ ขึ้นไปแล้วก็นั่งยาวๆไปจนสุดสายนะคะ มีรับแลกเงินนะคะเต่าบินก็มีแล้วก็ตู้ ATM ค่ะ ซื้อตั๋วก่อน สุวรรณภูมิค่ะ ขอบคุณค่ะ ตั๋วของสุวรรณภูมิจะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญสีดำกลมๆเหมือน MRT เลยค่ะ เดินเข้ามานะคะ เดี๋ยวแตะ มีสัมภาระเราก็เข้าช่องใหญ่นะคะ แตะนะคะ แล้วเก็บเอาไว้ นี่ค่ะ เลี้ยวขวามานะคะ จะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะคะ หรือว่าขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ค่ะ เผื่อท่านไหนจะไปสุวรรณภูมินะคะ สนามบินสุวรรณภูมิแล้วแบบไปยังไงนะคะ ตามมาแบบง่ายๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย ถ้ามาเนี่ย มีป้ายตลอดทางนะคะ ไม่ต้องกลัว ลิศก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ ไอ้ตรงโรงแรมอะไรเนี่ยที่เขาจัดงานนะคะ รถมาแล้ว
Suvarnabhumi Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีสุวรรณภูมิ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้าซิตี้ไลน์ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายจากการให้บริการของเรา ขอบคุณค่ะ We hope you enjoy our service and have a nice journey. Thank you.
感谢各位乘客使用祝您旅途愉快，谢谢。
ถึงแล้วเพื่อนๆ เราลิดเอาตั๋วไปไว้ไหนคะ โอ้โห ตามเขาไปค่ะ ขึ้น เราจะไปตรงโรงแรมโนโวเทลนะคะ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต ถ้าหากเพื่อนๆไปสนามบินก็เดินวนกลับไปนะคะ นี่ค่ะเนี่ยที่เขาไปกันเยอะๆเนี่ยแหละ นี่นะคะ ขาออกเนี่ยเราก็เอาเหรียญนะคะ เสียบเข้าไป แต่เดี๋ยวลิศจะส่งเพื่อนๆที่ไปสุวรรณภูมิแค่ตรงนี้นะคะ ทางออกทางนี้ เดี๋ยวลิศเนี่ยจะ ไปทางโรงแรมโนโวเทลนะคะ ก็คือไปทางออกที่2นะคะ ตรงนี้สุวรรณภูมิทางออกที่1นะคะ เดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าใครอยากไปเที่ยวงานโอท็อปนะคะ สามารถตามไปดูได้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ